สวัสดีครับมาพบกับบ่าวยันพาม่วนพาเลาะอีกเทื่อนึงนะครับ มื้อนี้ผมก็จะมาตกปลาคอปลาโดคือเก่านะครับอยู่ที่บ่อทรายอำเภอพนัสนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับ มื้อนี้ผมก็มาในเหยื่อกบคือเก่าครับ ลองเบิ่งครับว่ามื้อนี้ผมจะได้โตบ่ครับ หมายแรกนะครับผมจะตีนี่ครับข้างหลังผมนี่ครับเดี๋ยวไปล่องลุยกันเลยครับ ตอนเช้าครับอากาศกำลังแจ่มใสครับพระอาทิตย์กำลังขึ้น มื้อนี้ก็ ลมเย็นๆหนาวๆในจังหน่อยนะครับมาลองมึงว่าผมจะได้ตัวบ่ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับหมายแรก ครับ ผมจะเริ่มตีเส้นนี้ครับ มาเส้นนี้แล้วก็ ตีจากนี้มานี่นะครับ ลองเมืองนะครับว่ามันจะได้ผลบ่นะครับตอนเช้าๆอากาศแจ่มใสแบบนี้นะครับ ส่วนมากปลาโดหรือว่าปลาคอนะครับมันจะ มักกัดตอนเช้าๆนะครับ โอ้ยเสียดายครับเสียดายเบ็ดผมขาดแล้ว เบิ้งครับ เบ็ดผมขาดแล้วครับ เสียดายครับเสียดาย เมื่อกี้นี่ ตัวใหญ่ครับแต่ว่าบ่ได้เลยครับเบ็ดผมขาดก่อนเดี๋ยวเรา มาเริ่มกันไหมครับโดยกบคือเก่าครับลองเบิ่งครับว่ามันสิกัดอีกบ่นะครับจุดเดิมนะครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ ขาดอีกแล้วครับ ขาดนะครับพี่น้อง ครับ สายผมขาดอีกแล้วครับ โอ้แปลกใจครับเป็นอย่างคือขาด สองดอกแล้วครับขาด เป็นชะโดแน่นอนนะครับแบบนี้นี่ โอ้เสียดายครับเสียดาย เอาไหมครับ เดี๋ยวเอาไหมครับ ชุดนี้ผมขาดไป2แล้วครับ มาเบิ้งครับตัวที่3ครับ เดี๋ยวมาลุยกันไหมครับว่าเป็นหยังครับเอาไหม เอาเลยครับเอาเลย ใกล้ๆเลยครับเอาใกล้ๆเลย เป็นชะโดครับเป็นชะโด เรียบร้อยครับเรียบร้อย เดี๋ยวผม ขอปลดก่อนครับ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับไอ้แมงผู้ครับไอ้แมงผู้ นี่นะครับไอ้แมงผู้ กัดไป3ครับ พลาด2ได้1ครับ ถือว่ามาแห้วครับมื้อนี้ถือว่าผมมาแห้วแล้วครับ หวานแหววแล้วครับมื้อนี้หวานแหววแล้ว เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนะครับ ว่าเบ็ดนี่ครับ เบ็ดที่ผม พาเฮ็ดนะครับบ่าวยันพาม่วนพาเลาะนะครับ พาเฮ็ด เบ็ดตีปลาชะโดนะครับ เบิ่งครับ เบิ่งเอาเลยครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เต็มปากครับอยู่ข้างในนะครับ รับรองครับบ่หลุดแน่นอนนะครับ ไอ้แมงผู้ครับ อันนี้แมงผู้นะครับ มันเป็นแมงผู้นะครับ เบิ่งนะครับ มันสิเป็นสีปีกแมงผู้นะครับ มันจะบ่เป็น ลายหรอกครับ มันเป็นปีกแมงภู ที่เขาเอิ้นไอ้แมงผู้นะครับ สุดยอดครับ สุดยอด มาแล้วครับ มาแล้ว ไอ้แมงผู้ครับ ไอ้แมงผู้ ตัวนี้ประมาณ7 กิโลครับ7 กิโลบอยู่แน่นอนครับ ตัวนี้ ดูนะครับ ครับ เบิ้งหัวมันครับ เทียบใส่กับหนาผมเลยครับ หัวมันเกือบเท่ากับหนาผมเลยครับ นี่นะครับ ไอ้แมงผู้ครับ ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จแล้วครับ หลังจากที่กัดของผมไป2 เทือนะครับเอ็ดผมขาดนะครับ อีกตัวหนึ่งสายตะลิ่งขาดนะครับ อีกตัวหนึ่งสายพี่อีของผมขาดไปเลยนะครับ นี่ตัวที่3ครับ กัดในจุดเดียวกันนะครับ โหดครับ ชะโดบอไส้นี่โหดอีดี กัดแบบบอยังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ่าวยันในเด้อครับ ถ้าถึกใจในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนครับ นี่ครับ ขอควรระวังนะครับ ให้เบิ้งนะครับ ปัญหาที่ สายผมขาดนะครับ ขาดไปตัวที่2นะครับ เบิ้งนะครับ มันจะเป็นกรณีแบบนี้ครับ สายPEนะครับ เขามาพันกับ ลูกหมุนนะครับกับกิบนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เพราะปลากัดเห่ากระตุก มันก็เลยขาดนะครับ ขอควรระวังนะครับนี่เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆหน่อยๆนะครับเวลาตีก็ให้เช็คเบื้องน้ำครับเวลาเอาขึ้นมาแล้ว มันจังสิบ่พลาดคือผมนะครับ นี่นะครับ ผมเหลือกบอีกแค่ตัวเดียวนะครับ มาลองกันเบิ่งครับ มาลองกันเบิ่งนะครับผมเหลือกบแค่ตัวเดียวครับตัวสุดท้ายนะครับว่าผมจะได้ตัวบ่นะครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ เดี๋ยวมาลองมั้งครับจะมีตัวที่4บ่ครับ ที่เขามากัดนะครับกัดไปละ3ครับลองมั้งครับ โอ้โหครับ โอ้ไม่ทันครับถ่าย มัวแต่หันกล้องมานี่ครับ ว่าทันครับ โอ้เดี๋ยวผมให้เบิ้งครับ นี่ปลาอยู่นี่ครับ นี่ครับ ปลาอยู่ข้างหน้านี่ครับ โดนแล้วครับนี่ โดนแล้วครับ โหดครับโหด สายโหด เดี๋ยวก็เบายันสายโหดครับ ชะโดโหดครับต้องเจอครับเบายันสายโหดครับ นี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับอยู่ใกล้ๆนี่ครับ เดี๋ยว ต้องปลดกันครับ สุดยอดครับสุดยอดเห็นไหมครับ สูตรของบ่าวยันสุดยอดดีครับ ไปอีกแล้วครับ สุดยอดปะครับสุดยอดปะ โอ้ ใหญ่ครับครับ เบิ้งครับ เบิ้งเอาเลยครับเบิ้งเอาเลย บ่ใหญ่บ่ใหญ่ครับเบิ้งเอาเลย สุดยอดดีครับ โอ้ยขึ้นมาได้เลยครับ ใหญ่แห้ง ใจเย็นใจเย็น ขึ้นมาแล้วครับ เกือกขี้ดินล้อมอ้อมเลยครับ บักแมงภูคือกันครับนี่ นี่กับบักแมงภูคือกันนะครับ เบิ่งเลยครับ จะโดโหดครับบอไส้ โหดคักอีหลีครับ กัด สี่เทื่อนะครับนี่จุดเดียวนะครับ ครับผมนี่ ผมใจเบิ้งนะครับ จุดแรกกัดผมตรงนี้ จุดที่สองกัดตรงนี้ครับ จุดที่สามผมได้ตัวกัดตรงนี้ครับจุดที่สี่เมื่อกี้นะครับ กัดอยู่ตรงนี้ครับมอง น้ำเบื้องขาวๆนี่ครับ กัดซี่ได้สองครับถือว่าบ่ผิดหวังครับ สุดยอดครับสุดยอด ครับผมจะ พามาเบิ้งครับ นี่ก็อีกตัวหนึ่งครับอุ้ย กำลังแห้งอยู่ครับ ระวังให้ดีนะครับ ผมจะแนะนำนะครับขอควรระวังในการตอนที่ปลาโดนนะครับ ให้ระวังนี่ครับ เห็นไหมครับมันจะมีเบ็ดอีกตัวหนึ่งครับที่โผล่ออกมา ที่บ่อยู่ในปากปลานะครับระวังให้ดีนะครับตอนที่เอา ทิปเปอร์เข้าไปคีบนะครับ ตัวนี้กับบ่ต่ำกว่า7 โลหรอกครับนี่ เบิ่งเลยครับ สุดยอดอีหลีครับมื้อนี้บ่าวยันหมานครับ โดน2ตัวเลยครับมื้อนี้ ผมจะปลดออกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยครับเบ็ดของบ่าวยันนะครับ เบ็ดที่บ่าวยันพาม่วนพาเลาะ เฮ็ดให้เบิ้งนะครับมีคลิปอยู่นะครับเข้าไปเบิ้งได้นะครับ นี่ครับปัญหาครับ คือสายสลิงมันงอแล้วนะครับนี่ มันงอเรียบร้อยแล้วครับ หามใส่นะครับ ผมเปลี่ยนตัวใหม่เลยครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับมันจังสิบ่ขาดนะครับ เบิ่งเอาเลยครับ ตัวใหญ่บ่ใหญ่ครับ สุดเบาะครับ สุดเบาะรถมอไซค์เวฟนะครับฮอนด้าเวฟนี่ครับ เบิ่งเลยครับ สุดเบาะเลยครับ ใหญ่บ่ใหญ่ครับเบิ่งเอาครับ เบิ่งครับ ครับ ก็มื้อนี้สรุปผลงานของผมในมื้อนี้นะครับ ในการตกปลาชะโดของผมนะครับ มื้อนี้ผมก็ได้2แต้มนะครับ ตัวที่แรก ที่ผมได้นะครับ ประมาณ5 โลนะจะได้ครับ ตัวนี้ แต่ก็ถือว่าตัวน้อยอยู่ครับ ไอตัวที่2ครับ ตัวนี้ประมาณ7 โลครับ ตัวนี้ประมาณ7 โลนะครับ เป็นแมงผู้ครับ สรุปมื้อนี้ก็ได้แค่2ตัวนะครับจากที่กัดไป4เดี๋ยวผมจับให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ จากที่กัดไป4นะครับผมได้2ได้ตัวใหญ่หนึ่งครับตัวหน่อย หนึ่งนะครับ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม กด Subscribe นะครับให้กับช่อง บ่าวยันพาม่วนพาเลาะนะครับ มื้อหน้าผมจะพาไปตกปลาหรือสิพาไปเฮ็ดกิจกรรมอย่างนั้น ก็คอยติดตามรับชมผมเนี่ยนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจผมเนี่ยนะครับขอบคุณได้หลายครับกลับแล้วครับ